โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น โดน โดน
มึงมาเยอะก็ได้นะ
เอาลอยแล้วลอยแล้วต้นเอาโอ้ เรียบร้อยครับ อืมมาแล้วไปเอาเรือมา อ่ะมาถ่างมาแล้วครับ เรียบร้อยครับอุ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยใหญ่จัดครับตัวนี้บอกเลยตัวนี้แปดสิบบวก รู้เรื่อง เรือดำน้ำ เอาเดี๋ยว
หนึ่งสองอึ๊บอีกนิดเดียว
หนึ่งสอง
จับเงี้ยง อือหือ
เต็มเครื่องครับบอกเลย